สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะบ่มีอะไรทำ เงียบเหงาเศร้าซึม กินส้ม พอเวลาบ่มีงานทำมันก็เบื่อเนาะ สามวันแล้วนี่บ่มีงานทำ เบื่อบ่รู้สิไปไหน ว่างงานไร้สาระไปวันๆพี่น้อง จักจะหาอะไรมาทำในบัดทีนี้ คิดหาแนวทำพี่น้องเอ้ย คิดหาแนวทำอยู่เฉยๆอยู่บ่เป็น เป็นบ่บ่เป็นตาอยู่ หนึ่งเมื่อกี้นี่ไปนอนตื่น นอนตื่นขึ้นมาตื่นหนึ่ง จักสิทำอะไร เดินวนไปวนมาวนไปวนมา ใครแน่จะมีงานทำ คันทำป๋าเธอคันใหญ่โพดโพ บ่มีแนวพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจิ เดี๋ยว กำลังคิดอยู่ กำลังคิดหาแนวทำ เบื่อ บ่อยากเห็นหน้าใคร มาอยู่คนเดียวอยู่หลังบ้าน จักก็เป็นแนวไหน เป็นบ่อยากเห็นหน้าใคร เป็นเบื่อเบื่อเซ็งๆ บ่อยากคุยกับใครพร้อม มันจิบ้าเหรอเลย ก็นอนรับแต่ออเดอร์ นอนรับออเดอร์ อ่า คอลลาเจนกับวิตามินซีนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำนะคะ สั่งจองมาเยอะแล้วนะคะ วิตามินซีกับคอลลาเจน บอกเราเล่าสู่กันฟังนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าเฝ้าเบื่อนางอีเดอร์ เพราะว่าอีทจะบอกทุกคลิป เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะ ได้ดูคลิปนี้แต่ว่าไม่ได้ดูอีกคลิปนึงอีนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องบอกทุกคลิปเนาะ อ่า ตอนนี้นะคะ อีทจัดโปรโมชั่นนะคะ จัดโปรโมชั่น Pre-order Collagen ถ้าใครโอนจองตอนนี้นะคะ สองกระปุก อีทจัดโปรให้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ถ้าคุณลูกค้ารอสินค้ามาถึงแล้วค่อยมาสั่ง ตรงนั้นคุณลูกค้าจะมีค่าจัดส่งเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท แล้วก็ขายเป็นกระปุกนะคะ กระปุกละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้าสองกระปุกก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าโอนจองมาตอนนี้เลยเหมือนแบบ ให้เครดิตนะคะ ให้เครดิตลูกค้าตอนนี้เลย สองกระปุกอีทจัดให้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะจ๊ะ แล้วก็วิตามินซีนะคะสำหรับวิตามินซีอีทขึ้นราคาเป็นกระปุกละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ <laughs> สินค้าคอลลาเจนและวิตามินซีรอบนี้นะคะ จะมาถึงประมาณวันที่สิบเดือนหน้านะคะ พี่น้องจ๋า แต่ถ้ามาถึงก่อนวันที่สิบอีทจะส่งให้ก่อน คืออีทกะประมาณไปนะคะ เลทไปถึงวันที่สิบ คือคิดว่าไม่น่าเกินวันที่สิบแน่นอนนะคะ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่า แม่นนะนี่เหรอหน้าแม่ค้าขายคอลลาเจนแม่นจ้า <laughs> นี่แหละหน้าแม่ค้าขายคอลลาเจนสิวเยอะ จุดด่างดำเยอะมากนะคะก็อย่างที่รู้กันอยู่นะคะ ใครที่ติดตามมาจริงๆจะรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดแบบ หน้านางอีทถึงเละขนาดนี้จะรู้นะคะ อืมเนาะขี้ข้านพูดพี่น้องจ๋าเอาเอาเอาคนที่เข้าใจและก็คนที่อ่า ซื้อเป็นประจำนะคะ ลูกค้าที่ซื้อเป็นประจำแล้วซื้อไปทานแล้ว มีความรู้สึกยังไงนะคะ นั่นแหละ เอาแบบนั้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋าคือพูดไปเดี๋ยวก็ ยาวนะคะ ไม่พูดดีกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่เคยซื้อไปแล้ว ไปทานแล้วเห็นผล แล้วก็กลับมาซื้ออีก ส่วนใหญ่นะคะอีทบอกเลยว่ากลับมารอบนี้มีแต่คนสั่งสี่กระปุก สั่งโปรคู่ไปเลยสี่กระปุก สองพันเจ็ดร้อย อ่า สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสี่กระปุกสำหรับคอลลาเจนโปรตอนนี้นะคะ ถ้าทุนทรัพย์ถึงซื้อไปซื้อไปตุนไว้โลดพี่น้อง เพราะมันมีแต่จะขึ้นไปหน้า มันไม่มีลงนะคะอีทบอกเลยว่าคอลลาเจนกับวิตามินซีรอบต่อไปมีแต่จะขึ้น เอ้ยย้ายครัวมาไว้หลังบ้าน เอามาไว้ทอดปลา เอามาไว้ทอดปลาให้พี่ๆน้องๆ ปลาร้าปลาหมอนะคะ ปลาร้าปลาหมอยังมีจัดส่งเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะอีททอดให้แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ปลาร้าปลาหมอเทศ อร่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ปลาร้าปลาหมอเทศ ลูกค้าบอกว่าหุงข้าวหม้อหนึ่ง เกลี้ยงเลยนะคะ อยากจะประจานนางอีทจริงๆเลยนะคะ ลูกค้าส่งข้อความมานะคะ บอกว่าอยากจะประจานจริงๆเลย ปลาหมอเทศหม้อหนึ่งอ่ะ กินข้าว เอ้ย ปลาหมอเทศแพ็คหนึ่งอ่ะ กินข้าวหมดไปหม้อหนึ่ง อยากจะประจานจริงๆเลยสันว่า มันแซ่บมากว่าซ่าน พี่น้องจ๋าลูกค้าส่งรีวิวมาบอกนะคะ อืม เดี๋ยวอีจะพามาอัปเดตนะคะ อัปเดตโครงการนะคะ โครงการผักสวนครัวของครอบครัวนางอีทว่าไปถึงไหนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ อยู่กับธรรมชาติพี่น้องจ๋าให้ธรรมชาติบำบัดดีกว่าเนาะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อออกมาแล้วจ้ะ แตกหน่อแทงใบออกมาแล้ว ใกล้แล้วนะจ๊ะ ใกล้แล้ว พวกนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ นี่จ้ะ ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้ความเป็นจริงเข้ามาละ เป็นถั่วฝักยาวทั้งแถบเลยนะคะ บวบ โอ้ย พี่น้องสอนแต่บวบไปแหละ บวบเคียเดียวได้กินเบิดปี นี่จ้ะ กำลังนะคะ กำลังเป็นลูกเต็มเลย อยู่หลังผาเต้นสแลนสีเขียวนั่นเยอะมากๆ อันนี้อีกจ้ะ พี่น้องจ๋า นะคะ บวบเครือเดียวได้ทานเยอะมากๆเลย ดกคัก กินจักว่าจักเดือนละบุตั้งแต่นางอีดมาป่านจนป่านนี่พี่น้องจ๋าบวบเคลียเดียว นี่ นี่จ้ะ เยอะมากๆเลย นี่ลูกค้าคอลลาเจนไลน์เด้งมาอีกแล้วนะคะ ขอสั่งจองคอลลาเจนไหนค่ะสี่กระปุกพะนะ เดี๋ยวนะคะ รอให้แม่ค้าทำคลิปจบก่อน เดี๋ยวแม่ค้าไปตอบให้นะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ตรงนี้จะเป็นบวบหมดเลยนะคะ หลังผ้าสแลนสีเขียวตรงนู้นนะคะกำลังขึ้นใหม่เต็มเลย ตรงนี้นะคะ ผักสวนครัวตรงนี้นะคะ อีทเคยบอกแฟนคลับไปนะคะ เคยบอกไอ้พี่ๆน้องๆไปว่าหวานไอ้กวางตุ้งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นคะน้าพ่อนางอีทจำผิด นี่ ใบคะน้าเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คะน้ากำลังกำลังไอ้เป็นยอดเนาะพี่น้องเนาะกำลังแตกกำลังแตกแล้วเดี๋ยวแกก็คงจะแบบว่าแยกนะคะ แยกไปปลูกเป็นกอเป็นกอนะคะ มันจะได้ต้นใหญ่ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่แกโอ้ยบ่อดบ่อยากแล้วพี่น้อง เขาเรียกอะไรนะ เอาไปชำนะคะ แยกไปชำเป็นต้นเป็นต้น เป็นแปลงบักใหญ่เลยเด้นี่ อันนี้เป็นถั่วพลูนะจ๊ะ ถั่วพลู ถั่วพลูปลูกสามสี่ต้นนะคะ สามต้นสี่ต้น เดี๋ยวก็เครือก็จิขึ้นตามระแนงอันที่พ่อนางอีทผูกไว้นะเนาะ เครือถั่วพูก็จะขึ้นมองนั่น เดี๋ยวก็จะได้เก็บมากินทำคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะจ๊ะ พริกอะพ่อได้กินเรื่อยๆจ้ะ อีชอบมาเด็ดไปกินกับปลาจ่อมพริกต้นนี่ มันไม่เผ็ด มันเผ็ดปานกลาง ลูกพริกอ่อนนั่นไหม พริกหนุ่มนะ นางอีทโอ้ย เคี่ยวทั้งเม็ดจ้ะ กรอบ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  พ่อกับแม่นางอีทนั่งมองหน้าแล้ว <laughs> เห็นลูกกินพริก มันบ่เผ็ด อืม ก่อนที่กินได้เป็นเม็ดแต่มันบ่ค่อยเผ็ด อร่อย ทางนู้นก็จะเป็นพวกมะละกอนะคะ มะละกอ มะละกอ อุ้ย บวบเยอะนะนี่ อันนี้กำลังใหญ่ นี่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  ลูกนี่ก็เก็บได้แล้วนี่ คือเก็บได้ประมาณสี่ห้าลูกแล้ว บวบหลายแล้วพี่น้องงูนี่อีก นี่นี่นี่ข้างล่างใช่นะคะ
นี่ได้หน่วยหนึงนี่
ป้าดหลายหน่วยเลยตัวนี้ เจ็ดเจ็ดแปดหน่วยแล้วฝั่งนู่นอีกสามอันนี้อีกหนึ่งโอ้ยหลายหน่วยแล้ว ได้หลายหน่วยแล้วเด้อบวบนี่ เดี๋ยวจะลวกนะคะ ลวกแล้วก็กินกับน้ำพริก เดี๋ยวจะให้แม่ลาบปลานะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่ลาบปลาฉลาด เพราะว่า คะ คุณน้าไปใส่มองนะคะ ได้ปลามาทุกวันเลย ไปใส่มองอยู่ที่บึงบึงสวงใหญ่ที่อีทเคยไปยกยอนะคะ พี่น้องจ๋าก็ได้อ่าปลาฉลาดได้ปลาตะเพียนนะคะ นั่นแหละ เอามาทำลาบเนาะพี่น้องจ๋าลาบปลาฉลาด วันก่อนแม่นางอีทก็ลาบไปขาย ลาบไปขายถุงละจักบาทพอ สิบบาทคือเท่าไหร่สิบบาทละยี่สิบ แม่แม่นางอีททำลาบไปขายถุงละยี่สิบบาทฮอดแต่บ่พอกัน อืมนั่นแหละ ก็เลย ในเหลือมาให้ลูกสาวกินอันจักถ้วยนึงนี่แหละแซ่บหลายพี่น้องจ๋าแซ่บหลายลาบปลาฉลาด มันแซ่บเด้อมันหอมเด้อปลาฉลาดเนาะอืม นั่นแหละเดี๋ยวอีจะเก็บบวบนะคะ เก็บบวบไว้ไปลวกแล้วเดี๋ยวจะให้คุณแม่ทำลาบปลาฉลาดให้กินอีก <laughs> โอ้ยลมเย็นพี่น้องจ๋าลมเย็นมากๆเลย เย็นค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่ว่าแถวบ้านอีทบ่ค่อยหนาวดอกหนาวแต่ตอนเช้า ตอนเช้าลมแว่วแววแววแววแต่ว่าพอตกบ่ายมาก็ร้อนคือเก่านั่นแหละ แต่ก็พออยู่อยู่ ไม่ได้ร้อนมากนะคะ นะ โอ้ย คัก รักหลายก็หมา โพดโพ อุ้มขึ้นบ่าพุ่นเด้พี่น้องจ๋าหอบขึ้นบ่า ตอนกลางคืนก็มานอนเรียกกันอยู่ว่าซั่นหอนเรียกกัน สวัสดีครับอย่างนั้นน่ะ
สวัสดีครับ You have something to eat for lunch? To cook?
คักโพดโพ You want to go eat outside?
Well, it depends. Are we just going to go eat, come back? Are we going to go salon? Here, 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 here.
No. Shut up. เฮ้ยพี่น้องคันพูดกันแล้วก็ได้ผิดกันอย่างงี้แหละดิ <laughs> แต่ว่าบ่บอกนะว่าผิดกันอะไรคนเขาฟังรู้ค่อยรู้เนาะ อืม คู่กัดพี่น้องเอ้ยรักหลายก็กัดกันบ่ดีดีทั้งรักรักหลายห่วงหลายแล้วก็กัดกันดีมากๆ <laughs> ทั้ง ผิดกันบ่อยบ่อยพี่น้องแต่ก็รักกันคือเก่าเนาะแบบนี้แหละมันค่อยอยู่นำกันได้นานนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าภาษาบ้านเองเขาเรียกว่าอะไรเหรอ อืมภาษาบ้านเองเขาเรียกว่าอะไรดอกเรียกบ่เป็นเออนั่นแหละ ด่าได้ก็รักคือเก่าพี่น้อง อืมเนาะด่าได้ก็รักก็ห่วงคือเก่า พูดเฉยๆนี่แหละ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อีกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวพาคุณสามีไปทานข้าวก่อน เพราะว่านางถามว่าจะเธอจะทำอะไรให้ฉันกินอาหารกลางวัน ที่นี่อีกก็ยังบ่มีอะไรก็เลยจะพาออกไปกินข้างนอกเอานะคะนั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันกับอีทคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ